สวัสดีค่ะ พี่ก้อย Pure Herb ค่ะ ผู้หญิงเราอย่าหยุดรวยเพราะความสวยต้องใช้ตังค์สโลแกนเนี่ยใช้มาได้ทุกยุคทุกสมัยแล้วนะคะถามว่าผู้หญิงทำไมถึงต้องห้ามหยุดรวย เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องมีสินค้าหรือมีอาหารเสริมอะไรที่ไว้บำรุงร่างกายเราตั้งแต่หัวจรดเท้าสำหรับผู้หญิงนะคะ ห้ามเด็ดขาดนะคะ ห้ามแก่ก่อนวัยห้ามแบบว่าทำตัวให้เป็นยายป้าเลยค่ะยายป้าแบบอ้วนพรุยไม่ได้เลยนะคะก็แนะนำเลยค่ะผลิตภัณฑ์ดีๆของแบรนด์ Pure Herb เรานะคะว้าวว้าว Coffee ชุดนี้จะอยู่ในชุดของชุดหุ่นแซ่บคูณสามหรือชุดล้มช้างของเรานี่แหละค่ะถามว่าทำไมเราจะต้องทานชุดล้มช้างเพราะแต่ละคนการเผาผลาญไม่เหมือนกันถูกไหมคะเพราะฉะนั้นจะทานแต่กาแฟอย่างเดียวมันก็ไม่สามารถที่จะลดน้ำหนักได้ตรงจุดไม่สามารถที่จะลดน้ำหนักให้เราได้แบบว่าเดือนหนึ่ง ห้าถึงสิบ โลเงี้ยได้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยแนะนำว่าตอนเช้านะคะเราทานเลยค่ะกาแฟวาวาคอฟฟี่เพื่อช่วยให้ burn ไขมันเก่านะคะช่วยบล็อกไขมันใหม่ทำให้เราอิ่มนานนะคะทานเลิกทานจุกจิกไม่หิวจุกจิกแล้วก็ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณให้ขาวใสเพราะในนี้มีส่วนผสมของน้ำมันรำข้าวด้วยนะคะตัวนี้แล้วก็ ตอนกลางวันมานะคะกลางวันมาเราทานมาดามก้อยเลยหนึ่งเม็ดนะคะก่อนอาหารมื้อเที่ยงตัวนี้นะคะหนึ่งแท็บเล็ตมันเป็นแท็บเล็ตเป็นเม็ด ก่อนอาหารมื้อเที่ยงเพื่อจะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันที่มันแข็งตัวในลำไส้ของเราในร่างกายของเรานะคะเผาผลาญไขมันทำให้ไขมันอ่อนตัวลงนะคะ แล้วก็ก่อนนอนจะเป็นตัวอาริสตีผลาแท็บเล็ตตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการ ล้างของเสียที่มันหมักหมมในลำไส้ของเราลำไส้เราล่ะมีหลายขดมากเลยนะคะลองดูถามคุณหมอดูได้นะคะตามที่เราศึกษามาลำไส้เราอ่ะมีหลายฟุตมากซึ่งในนี้มันจะมีของเสียที่เราทานเข้าไปแล้วเราไม่ได้ระบายไม่ได้ขับออกมามันมีหลายขดมากมันเหม็นเน่ามากๆตัวเนี้ยซึ่งหลายๆคนเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์เข้าห้องน้ำทีนึงก็มีนะคะอันนี้เรื่องจริงมันทำให้เรามีแบบสารก่อมะเร็งทำให้เราเป็นริดสีดวงทวารมีกลิ่นปากมีกลิ่นตัวนะคะตัวเนี้ย ดีท็อกอลิสตีพลาแท็บเล็ตตัวเนี้ยจะทานก่อนนอนแค่หนึ่งเม็ดนะคะหนึ่งเม็ดพอเพราะตัวนี้ของเราเป็นแท็บเล็ตปริมาณถึงแปดร้อยมิลลิกรัมทานก่อนนอนหนึ่งเม็ดเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมามันจะปลุกเราอัตโนมัติเลยเราจะเข้าห้องน้ำแรกๆอาจจะเข้านานนิดนึงอาจจะเข้าหลายครั้งนะคะเพราะของเสียที่มันหมักหมมเนี่ยมันจะโดนขับออกมาหมดเลยเหม็นเน่ามากชนิดที่แบบว่าคนที่เข้าทีหลังเราอาจจะแบบ มาวางระเบิดอะไรไว้ขนาดนั้นมันจะเป็นแค่ช่วงแรกนะคะช่วงแรกที่เราทานหนึ่งถึงสามวันแรกกลิ่นจะเหม็นเน่านิดนึงแต่หลังจากนั้นไปกลิ่นจะลดลงและของเสียเราจะออกน้อยลงนะคะแล้วทีนี้มันทำให้พุงทำไมคะพุงยุบนะคะพุงยุบน้ำหนักลดนะคะแล้วก็ผิวพรรณเราจะค่อยๆสดใสขึ้นจากแต่ก่อนพี่ก้อยทานนะคะพี่ก้อยน้ำหนักถึงหกสิบห้ากิโลอ้วนดำด้วยนะคะตอนนี้นี่คือสี่สิบเก้าโลกางเกงนี่คือแบบ หลวมค่ะกางเกงแต่ละตัวนี่คงต้องเปลี่ยนไซส์กันหมดเลยค่ะหลวม สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ กิโลนะคะผิวพรรณขาวใสขึ้นด้วยถ้าลองไปดูกับรูปเก่าๆที่พี่เคยมีนะคะแต่ก่อนนี่คือขี้เหร่มากอ้วนดำอ้วนดำมากๆเลยซึ่งถ้าเทียบกับเพื่อนในวัยเดียวกันเนี่ยถือว่าเราหุ่นดีนะคะหุ่นดีแล้วก็สามารถที่จะใส่เสื้อผ้าแบบเด็กวัยรุ่นได้เออใช่ไหมใส่ใส่เสื้อผ้าได้โดยที่ผิวพรรณแล้วก็สดใสไม่แพ้เด็กวัยรุ่นอ่ะตัวนี้ค่ะตอบโจทย์ที่สุดคือเซตนี้เลยเขาเรียกว่าเซตหุ่นแซ่บคูณสามหรือชุดล้มช้างดีๆนี่เองค่ะหนึ่งเซตเนี่ยอยู่ทานได้อยู่ที่หนึ่งเดือนนะคะหนึ่งเดือนสามเวลานะคะทานสามเวลาตัวนี้ลดได้อย่างน้อยห้าถึงสิบกิโลนะคะแล้วแต่คนแต่ลดได้ทุกรายนะคะลดได้ทุกรายราคาเรา เป็นโปรโมชั่นไม่แพงเลยนะคะแค่ตัวนี้ตัวเดียวปกติราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทละสามสิบเม็ดนะแต่เราขายทั้งเซตเนี่ยทั้งเซตนี้เลยนะคะ หนึ่งเดือนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเราหาซื้อได้ทั่วประเทศนะคะหรือว่าตามตัวแทนจำหน่ายที่ใกล้บ้านคุณได้เลยนะคะรับรองเลยค่ะคุณจะกลับมาแบบหุ่นดี perfect ผิวสวยหน้าใสนะคะแล้วก็อ่อนกว่าวัยได้เป็นสิบปีเลยนะคะทานตัวนี้เลยค่ะชุดหุ่นแซ่บคูณสามหรือชุดล้มช้างของเราแบรนด์ Pure Herb นะคะ